พวก72คนออกประกาศ พระธรรมลูกาบทที่10ภายหลังเหตุการณ์เหล่านั้นพระเยซูทรงแต่งตั้งอีก72คนและทรงใช้พวกเขาออกไปเป็นคู่ๆล่วงหน้าไปก่อนพระองค์ เข้าไปทุกเมืองและทุกตำบลที่พระองค์จะเสด็จไปนั้นพระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่าข้าวที่ต้องการเกี่ยวนั้นมีมาก แต่คนงานยังมีน้อยอยู่เพราะฉะนั้นพวกท่านจงอ้อนวอนพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของนา ให้ส่งคนงานมาเก็บเกี่ยว พืชผลของพระองค์ไปเถอะ เราใช้พวกท่านออกไปเหมือนอย่างลูกแกะที่อยู่ท่ามกลางฝูงหมาป่า อย่าเอาถุงเงินหรือย่ามหรือรองเท้าไปและอย่าทักทายใครตามทาง ถ้าจะเข้าไปในบ้านใดจงพูดก่อนว่าขอให้บ้านนี้มีสันติสุข ถ้ามีคนรัก สันติอยู่ที่นั่น สันติสุขของพวกท่านจะอยู่กับเขา ถ้าไม่มีสันติสุขของท่าน จะกลับคืนมาอยู่กับพวกท่าน จงอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน นั้นตลอด กินและดื่ม ของที่พวกเขาจัดให้นั้นเพราะว่าคนที่ทำงานสมควรจะได้รับ ค่าจ้างของตนอย่าย้ายจากบ้านนี้ไปบ้านโน้น เมื่อพวกท่านเข้าไปในเมืองไหน และมีคนต้อนรับท่านจงรับ ประทานสิ่งที่เขาจัดให้และจงรักษาคนป่วยในเมืองนั้นให้หายและแจ้งกับเขาว่าแผ่นดินของพระเจ้ามาใกล้พวกท่านแล้ว แต่ถ้าท่านทั้งหลายเข้าไปในเมืองไหนและไม่มีใครต้อนรับท่านจงออกไปที่กลางถนนของเมืองนั้นกล่าวว่าแม้แต่ผงคลีดิน ในเมือง ของพวกท่านที่ติดอยู่ กับเท้าของเราเราก็จะสะบัดออกเพื่อเป็นการ ประท้วงท่านแต่พวกท่านจงเข้าใจข้อความนี้ก็คือแผ่นดินของพระเจ้ามาใกล้แล้ว เราบอกพวกท่านว่า โทษของเมืองโสโดมในวันนั้นจะยังเบากว่าโทษของเมืองนั้น วิบัติ แก่เมืองที่ไม่ได้กลับใจใหม่ วิบัติแก่เจ้าเมือง โคราซิน วิบัติแก่เจ้าเมือง เบไซดา ถ้าการอัศจรรย์ต่างๆซึ่ง ทำท่ามกลางพวกเจ้า ได้ทำในเมืองไทระและเมืองไซดอน คนในเมืองทั้งสองคงได้นุ่งห่มผ้ากระสอบ นั่งบนขี้เถ้า กลับใจใหม่นานแล้ว แต่ในวันพิพากษานั้นโทษของเมืองไทระและเมืองไซดอนจะเบากว่าโทษของ พวกเจ้า ส่วนเจ้าเมืองคาเปอรนาอูม เจ้าจะถูกยกขึ้นเทียมฟ้าหรือ เปล่าเลย เจ้าจะต้องลงไปถึงแดนคนตายต่างหาก ผู้ที่ยอมฟังพวกท่านก็ยอมฟังเรา ผู้ที่ยอมรับพวกท่าน ก็ไม่ยอมรับเรา ผู้ที่ไม่ยอมรับเราก็ไม่ยอมรับผู้ที่ใช้เรามา พวก72คนกลับมา สาวก72คนนั้นกลับมาด้วยความยินดี ทูลว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า แม้แต่พวกผีก็อยู่ใต้บังคับของพวกข้าพระองค์ โดยพระนามของพระองค์ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าเราเห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบนี่แน่เราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมลงป่องและให้มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายพวกท่านได้เลยแต่ว่าอย่าชื่นชมยินดีในสิ่งนี้ คือที่พวกผีอยู่ใต้บังคับของท่านแต่จงชื่นชมยินดีที่ชื่อของท่านจดไว้ในสวรรค์ พระเยซูทรงเปรมปรี ในเวลานั้นเองพระเยซูทรงเปรมปรีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสว่าข้าแต่พระบิดาผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และโลก ข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงปิดบังสิ่งเหล่านี้ไว้จากคน มีปัญญาและคนฉลาด แต่ทรงสำแดงแก่พวกทารก ถูกแล้วข้าแต่พระบิดาพระองค์ พอพระทัยเช่นนั้นพระบิดาของเราทรงมอบสิ่งสารพัดให้แก่เราไม่มีใครรู้ว่าพระบุตรเป็นใครนอกจากพระบิดาและไม่มีใครรู้ว่าพระบิดาเป็นใครนอกจากพระบุตร และผู้ที่พระบุตรประสงค์จะสำแดงให้รู้ พระองค์ทรงหันมาหาพวกสาวกและตรัสกับพวกเขาเป็นการส่วนตัวว่า ผู้ที่ได้เห็นสิ่งที่พวกท่านเห็นก็เป็นสุขเพราะเราบอกพวกท่านว่าผู้เผยพระวจนะหลายคนและกษัตริย์หลายองค์ปรารถนาจะเห็นสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้แต่เขาทั้งหลายไม่เคยเห็น และอยากจะได้ยินสิ่งที่พวกท่านได้ยินแต่เขาก็ไม่เคยได้ยิน ชาวสมาเรียใจดี มีผู้เชี่ยวชาญบัญญัติคนหนึ่งยืนขึ้นทดสอบพระองค์ ทูลถามว่าท่านอาจารย์ข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะได้รับชีวิตนิรันดร์ พระองค์ตรัสตอบว่าในธรรมบัญญัติเขียนว่าอย่างไร พวกท่านอ่านแล้วเข้าใจอย่างไร เขาทูลตอบว่า พวกท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของท่านด้วยสุดจิต สุดใจของท่าน ด้วยสุดกำลังของท่านและด้วยสุดความคิดของท่านและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า ท่านตอบถูกแล้วจงไป ทำอย่างนั้นแล้วจะได้ชีวิต แต่คนนั้นต้องการจะรักษาหน้าจึงทูลพระเยซูว่าใครเป็นเพื่อนบ้านของข้าพเจ้า พระเยซูตรัสตอบว่ามีชายคนหนึ่งลงจาก กรุงเยรูซาเล็มไปยังเมืองเยริโคและเขาถูกพวกโจรปล้น พวกโจรชิง เสื้อผ้าของเขาทุบตีเขาแล้วทิ้งเขาไว้ในสภาพที่เกือบจะตายแล้ว เผอิญมีปุโรหิตคนหนึ่งเดินมาตามทางนั้นเมื่อเห็นคนนั้นแล้วก็ เดินเลยไปเสียอีกฟากหนึ่ง คนเลวีก็เหมือนกันเมื่อมาถึงที่นั่นเห็นแล้วก็เลยไปเสียอีกฟากหนึ่ง แต่เมื่อชาวซามาเรียคนหนึ่งเดินทางผ่านมาใกล้คนนั้น เห็นแล้วก็มีใจสงสารจึงเข้าไปหาเขา เอาเหล้าองุ่นกับน้ำมันเทใส่บาดแผลของเขาและเอาผ้ามาพันให้แล้วให้เขาขึ้นขี่สัตว์ของตนเองพามาถึงโรงแรมและดูแลรักษาเขา วันรุ่งขึ้นก่อนจะไปเขาเอาเงิน2 เดนาริอันให้กับเจ้าของโรงแรมบอกว่า ช่วยรักษาเขาด้วย สำหรับเงินที่ต้องเสียเกินกว่านี้จะใช้ให้เมื่อกลับมา ท่านเห็นว่าใน3คนนั้นคนไหน ถือได้ว่าเป็น เพื่อนบ้านของคนที่ถูกปล้น เขาทูลตอบว่า คือคนนั้นแหละ ที่แสดงความเมตตาต่อเขาพระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า ท่านจงไปทำเหมือนอย่างนั้น การเสด็จเยี่ยมมาธาและมารี เมื่อพระเยซูกับพวกสาวกเดินทางไป พระองค์ทรงเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมาธาต้อนรับพระองค์ เข้าไปพักที่ในบ้านของนาง มาธามีน้องสาวชื่อมารี และมารีก็นั่งอยู่ใกล้พระบาทของพระเยซูคอยฟังถ้อยคำของพระองค์แต่มาธาวุ่นวายอย่างมากกับการปรนนิบัติจึงมาทูลพระองค์ว่า องค์ผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ไม่สนพระทัยหรือที่น้องสาวของข้าพระองค์ปล่อยให้ข้าพระองค์ปรนนิบัติอยู่คนเดียว ขอพระองค์สั่งนาง ให้มาช่วยข้าพระองค์ด้วยแต่ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบนางว่า มาธามาธาเอ๋ย เธอกระวนกระวายและร้อนใจหลายอย่างเหลือเกิน สิ่งที่จำเป็นนั้นมีเพียงสิ่งเดียว และมารีก็เลือกเอาส่วนที่ดีนั้นใครจะชิงเอาไปจากเธอไม่ได้